สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NATCHA15 ทาโร่กันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินกับสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในปักษ์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ การดูดวงนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถือว่ามาฟังเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของคุณก่อนเลยค่ะ ราชินีถือเหรียญไพ่ตัวตนธาตุดินก็มาเลยนะคะ The Temperance 4ถ้วย 6ถ้วย 4เหรียญ The Hierophant 7ดาบ The Empress 4ดาบ 9คทา โอเคค่ะ ตัวตนของคุณนะ ชาวธาตุดิน คุณได้ไพ่ราชินีถือเหรียญณตอนนี้นะ คุณได้ไพ่ธาตุของตัวเองขึ้นมาค่ะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคง บุคลิกลักษณะนิสัยของชาวธาตุลมชาวธาตุดินนะคะ เหมือนกับว่า คุณเป็นคนถ้าในเรื่องของความรักอะค่ะ คุณก็เป็นชาวธาตุที่รักใครรักจริง ไม่อยากเปลี่ยนแฟนบ่อยๆ แต่อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ อารมณ์บางครั้งบางคราวที่คุณอาจจะแบบรักคนง่ายๆเนาะ เหมือนเจอคนแล้วรักคนง่าย แล้วเหมือนแบบจังหวะชีวิตที่คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขาไม่ค่อยโอเค เหมือนเข้ามาแล้วอะ หวังผลประโยชน์จากคุณ หวังความสุข หวังการดูแลเอาใจใส่ หรือ เข้ามาเหมือนแบบฉาบฉวยอะค่ะ คุณอาจจะเจอความรักที่มันฉาบฉวย ตอนแรกมันอาจจะฉาบฉวยแหละ แต่พอคบกันไปนานๆ มันกลายเป็นความสัมพันธ์ ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่า มันอาจจะเป็นฝ่ายเราอะที่รู้สึกดีอยู่ฝ่ายเดียว แต่อีกฝ่ายนึงอะ ในเรื่องของความ มั่นคงหรือ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตที่มันจะชัดเจนไหมอะ คือเหมือนเขายังอยากแบบ หลบๆซ่อนๆกับเราในความรักความสัมพันธ์นี้ไปก่อนนะคะ ทีนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ คุณชาวธาตุดิน คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟเนาะ ตัวตนของคุณเหมือนกับว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณหวังว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในเรื่องสถานะที่มันไม่ชัดเจนน่ะ คุณคาดหวังว่าอยากจะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สถานะที่มันดีขึ้นมากกว่านี้เนาะ The Temperance คุณอยากให้มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นความรักที่มั่นคง 3เหรียญ คุณอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนบางครั้งเนาะคุณมีปัญหากันก็อาจจะเงียบใส่กันไม่พูดไม่จาแต่เหมือนคุณน่ะอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่แต่ว่าคุณเลือกที่จะเงียบไม่พูดไม่คุยคืออยากให้เขารู้อะแต่บางทีอะค่ะคนที่ชาวธาตุดินดิวด้วยอยู่อะเขาอาจจะไม่รู้ถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยบอกได้เลยว่า ปกติธรรมดาทั่วไปอะค่ะผู้ชายเขาจะไม่ค่อยรับรู้ว่าจริงๆจริงๆแล้วอะผู้หญิงเราอะคิดยังไงมันอาจจะต้องมีการพูดหรือบอกกันไปตรงๆเลยว่า เราอะต้องการอะไรเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้หรือณตอนนี้ค่ะเรื่องราวที่เราทะเลาะกันเนี่ยมันเกิดจากอะไรประเด็นมันคืออะไรเนาะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณดีลกับผู้หญิงคุณอาจจะเจอกับผู้หญิงที่เป็นคนที่แบบปากหนักมีอะไรก็ไม่พูดเนาะ สถานการณ์มันเลยแบบเหมือนอาจจะมีความผิดหวังปนๆกันเข้ามาเนาะสี่ถ้วย มองว่าชาวธาตุดินนะคะคุณน่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะเหมือนมีความรักดีๆเข้ามามีคนอยากจะหยิบยื่นอยากจะเข้ามาทำความรู้จักแต่คุณอะเหมือนรอคนคนเนี้ย รอให้เขาชัดเจนรอให้เขาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ซึ่ง ถามว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันจะพัฒนาไปไหมมันยังวนๆอยู่ในลูปเดิมอะค่ะ จะพัฒนาก็ไม่พัฒนาเลิกๆไปๆมาๆกลับไปกลับมาคือเหมือนคุณวนเวียนอยู่กับรักครั้งเก่าอะค่ะ6ถ้วย คนเก่าๆไม่ไปไหนจากคุณเลยนะคะชาวธาตุดินเขาก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มา มันวนเป็นแบบเนี้ยเป็นประจำเนาะสี่เหรียญสี่เหรียญในความรักความสัมพันธ์มองว่าคุณอยากมีเขานะ คุณอยากมีเขาอยู่ในความรักเนี่ยถามว่าปล่อยเขาไปได้ไหมคุณยังไม่อยากปล่อยเขาไปยังอยากมีเขาไว้ยังอยากถือเขาอยู่มาตั้งแต่สี่ถ้วยอะค่ะไม่ว่าใครจะเข้ามาไม่ว่าใครอยากจะแบบ เป็นตัวเลือกเข้ามาเป็นช้อยให้คุณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยังไม่สนใจคุณสนใจแต่คนเดิมๆเหมือนให้โอกาสแต่คนเดิมๆไม่ว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกแบบ เหงา เศร้าสร้อยหรือว่าทุกๆครั้งที่มีปัญหามันไม่มีการพูดคุยกันนะคะ คุณก็รอเขานะ The Hierophant คุณอาจจะดีลกับชาวลัคนาราศีพฤษภหรืออาจจะดีลกับชาวธาตุดินด้วยกันก็ได้นะมันก็เลยกลายเป็นยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่นะคะ7ดาบ มองว่าในความรักความสัมพันธ์นะคะ คนที่คุณดีลด้วยเนี่ยที่เขาไม่ยอมให้สถานะชัดเจนนะมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเขาน่าจะมีอะไรปกปิดปิดบังอยู่นะ7ดาบมันแอบแอบทำอะค่ะเนี่ยเห็นไหมเขาอาจจะแอบทำอะไรลับหลังคุณหรือเขาอาจจะมีใครอีกคนนึงในความสัมพันธ์นี้หรือเขาอาจจะยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาว่า มันจะไปในทิศทางไหนดีทั้งที่อีกแนวหนึ่งก็คือยังรักนะแต่ยังมองเห็นอนาคต ไม่เจอค่ะThe Empress ตัวคุณเป็น The Empress ตัวคุณพยายามใส่ใจดูแลเขาอย่างเต็มที่อ่ะคุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเขาพร้อมที่จะพัฒนาเรื่องราวความรักกับเขาไปได้แต่ดูเหมือนว่าด้วยสถานการณ์ตัวเขาเนาะมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังนิ่งมันยังเงียบมันยังไม่ชัดเจน คุณก็คิดอยู่ตลอดเวลาทำไมมันไม่พัฒนาไปมากกว่านี้ทำไมมันไม่เดินหน้า มองว่านะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เขาน่าจะชัดเจนอยู่แล้วนะ ชัดเจนในความที่มันไม่ชัดเจนอะ การคบหาคุณกับเขาอะ มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของแบบการหลบซ่อนแบบ ไม่ชัดเจนนะคะ 7 ดาบ เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่า The Empress The Empress ถ้าสมมติว่าคนคนนี้เขามีใครอยู่แล้ว ก็มองว่าเขามีคนที่เขา commitment อยู่แล้ว แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เขาค่อนข้างจะรักมากเนาะ ไพ่10ถ้วยมันขึ้นมาค่ะ ถ้าคนที่ชาวธาตุลมดิวอยู่ด้วย เขาไม่มีใครอ่ะ เขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะ หรือเขาอาจจะยังแบบ ยังอยาก คบกับคุณและคบกับใครอีก หรือเขาอาจจะแบบ เหมือนอยากมี safe zone ของตัวเองอะเอาไว้ในยามที่ตัวเองแบบอยากจะอยู่คนเดียวบ้าง อยากจะมี moment ที่อยู่คนเดียว ไม่อยากมีใครวุ่นวายหลายคนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ไพ่มันขึ้นมาพร้อม7ดาบ The Empress อะมองว่าเขาคนนี้ค่ะ ที่ไม่ยอมให้สถานะความชัดเจนกับคุณอะเขาน่าจะมีใครของเขาอยู่แล้วเนาะ มันน่าจะยากตรงเนี้ย ถ้าเกิดเขามีใครอยู่แล้วค่ะ The Empress เป็นผู้หญิงที่แบบเพียบพร้อมเป็นแม่ของลูก หรืออีกนัยหนึ่งอ่ะเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็อาจจะมีลูกอยู่แล้วก็ได้นะคะ ทีนี้9คทาขึ้นมามองว่าคุณจะยิ่งเหนื่อยนะ จะยิ่งเหนื่อยถึงแม้ว่า คุณเป็นราชินีถือเหรียญนะ คุณเป็นคนที่เพียบพร้อม เป็นคนที่แบบมีความมั่นคงนะ ทั้งการงานแล้วก็การเงินนะ คุณโดดเด่นนะ ถือว่าคุณเป็นผู้หญิงเก่งเลยล่ะค่ะ การเงินคุณมาเต็ม การงานคุณก็มาเต็มเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาคนนั้นจริงๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่ไม่ให้สถานะความชัดเจนกับชาวธาตุดินจริงๆแล้วเขาคิดยังไงคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ 9ถ้วยจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบ 9ถ้วยเด็กถือคทา 2ไม้เท้า 2คทามองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบเจ้าชู้อัธยาศัยดีนะ เขาเหมือนณตอนนี้ค่ะ เขายังเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ 2คทา การรอคอยคนไกล การรอคอยคนใหม่ๆ หรือการรอคอยใครบางคนที่ เหมือนเขารอใครอีกคนนึงอะค่ะ เด็กถือคทามองว่าเขาอะยังเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้พบกับคนใหม่ๆนะ Death The Wheel of Fortune The World คนคนนี้นะ เขาถ้าเกิดว่า เขามีครอบครัวแล้วก็มองว่าคนคนนี้เขาอาจจะเคยหย่าร้างมานะคะ Death คืออะไรคะ ราชินีถือไม้เท้า 9 เหรียญต่อกลับ Justice Death เขามองว่าความรักความสัมพันธ์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีนะ เป็นผู้หญิงที่ perfect ที่เขาได้มาเจอค่ะ แต่ว่ามันอาจจะติดอยู่เรื่องนึงที่เขา น่าจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ Justice ออกมาบอกว่ามันเป็นกฎหมาย มันเกี่ยวกับกฎหมาย มันเกี่ยวกับครอบครัวเขาคนนี้ค่ะ อย่างที่บอกเขาน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้ว ทีนี้ The Wheel of Fortune ออกมากับ The World มองว่า เรื่องราวในอนาคตระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ถามว่ามีโอกาสพัฒนาไหม มันยังมืดแปดด้านอยู่อะนะคะ นอกจากว่าเขาอะจะเคลียร์กับ The Empress ของเขา คนคนนี้ถ้าเกิดมันจะชัดเจนกับคุณ เขาจะต้องไปเคลียร์กับ The Empress ของเขา หรือไปเคลียร์กับคนที่เขามี commitment อยู่แล้วด้วยนะคะมันถึงจะสามารถไปกันได้ แต่มองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบซีเรียส มันเป็นเรื่องที่ยากต้องบอกอย่างนี้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่จะพัฒนาไปได้นะคะ The World คืออะไร The World คือ2เหรียญและ3คทาและ10ดาบ The World มองว่า เขาพยายามที่จะ balance คุณนะ ให้อยู่ในความรักความสัมพันธ์เนี้ยอย่างที่บอกเนาะ คือเขายังเนี่ยอยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็2เหรียญ เขายังต้องการคุณอยู่นะ ถ้าไม่มีคุณอะ10ดาบเขาเจ็บปวดเสียใจ เหมือนอดีตที่ผ่านมา คุณน่าจะแบบ support เขาดูแลเขา หรือเอาอกเอาใจเขา หรือเป็นที่ปรึกษาในยามที่เขาต้องการคนดูแล ต้องการคนที่ปรึกษา อาจจะเป็น คนนั้นของเขาที่ไม่สามารถให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหรือ support เขาในเรื่องนี้ได้ คุณอาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานที่สามารถพูดจาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ มันเหมือนมาเจอคนที่ถูกคอ แล้วมันไปด้วยกันได้อะแล้วมันเหมือน คุณก็เลือกที่จะเงียบอยู่ในที่ของคุณอยู่ใน safe zone ของคุณ เขาก็เลือกที่จะอยู่ใน safe zone ของเขา มันเหมือนว่าจุดกึ่งกลางระหว่างคุณกับเขาอะมันอยู่ในจุดที่เขาต้องการจุดที่เขาโอเค เขาเลยเหมือนยังอยากจะประคองความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปแบบนี้ มันเลยทำให้คุณมีประเด็นกับคนเก่าๆที่วนไปวนมาไม่จบ มันเป็นรักที่แบบคุณไม่ต้องการนะ จริงๆแล้วคุณไม่ต้องการ status นี้ แต่ด้วยความรักที่มันพันผูกมาเนิ่นนานแสนนานอะมันเลยยังต้องไปกันต่อนะคะ เขาคิดอะไรกับคุณอีกคะ เขาคิดยังไงกับคุณอีกคะ8เหรียญ 7ดาบออกมาถึง2ใบ ราชินีถือถ้วย 8เหรียญคืออะไรคะ ราชินีถือดาบ 7คทาและ5เหรียญ เขามองนะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณอะคือเขามองว่าเนี่ย7ดาบ เขาน่าจะแอบซ่อนแอบทำอะไรลับหลังคุณน่ะแหละ จริงๆคุณก็น่าจะรู้นะ แต่ด้วยความที่คุณรักเขามาก เขาก็รู้นะคะว่าคุณน่ะรักเขามาก ราชินีถือถ้วย แต่เขาก็ขาดคุณไม่ได้เหมือนกัน เขามองว่าในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะคุณเป็นคนที่พยายามที่จะมีเขาอยู่นะ ไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่คุณอาจจะจับได้ว่าเขามีคนอื่น หรือจับได้ว่าเขาไปมีคนใหม่อะเขารู้นะว่าคุณก็รู้ แต่ด้วยความรักที่คุณมีให้เขาอะคุณก็เลือกที่แบบ ปิดตา เนี่ยค่ะ เลือกที่จะมีเขาอยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้ มันเป็นความพยายามอย่างมากนะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณถูกทอดทิ้ง คุณถูกแบบละเลยไม่เอาใจใส่อะแต่ คุณก็ยังรักเขาอยู่อะยังประคองยังถือเขาไว้ในความรักความสัมพันธ์นี้เขาก็รู้นะคะ action ต่อไปที่เขาจะทำล่ะคะ เขาจะทำอะไรต่อไป เด็กถือดาบ 6 เหรียญและราชาถือดาบ สิ่งที่เขาจะทำนะ มองว่าณตอนนี้ค่ะ เขาน่าจะกลับมาทำเหมือนเอาใจคุณนะคะ เอาใจคุณให้คุณรู้สึกดีไปก่อน 6 เหรียญ 6 เหรียญเป็นการให้เนาะ เขาน่าจะกลับมาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดูเหมือนว่าเขาจะตามใจคุณนะ ณ ตอนนี้คือเขาพยายามที่จะกลับมาตามใจคุณ ให้ในสิ่งที่คุณเคยเรียกร้อง แต่บางสิ่งบางอย่างถ้าเขาให้ไม่ได้ เขาก็จะบอกเลยว่าแบบนี้เขาให้ไม่ได้นะ เขาให้ได้แบบนี้คุณโอเคไหม คุณมีความสุขอยู่ใช่ไหม แล้วเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำอะค่ะ เขาจับทางคุณถูกนะ เนี่ยค่ะ เขาจะกลับมาบอกรักคุณด้วยซ้ำ เขารู้นะว่าจริงๆแล้วอะจิตใจคุณเป็นแบบไหน แค่เขาให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่กี่อย่าง คุณก็แบบ ก็โอเค ก็แบบก็ยอมรับในสิ่งที่เขาให้อะ แล้วมันก็ดำเนินกลับไปเป็นวนลูปเดิมๆ action ที่เขาจะทำเนาะ เขาก็จะกลับมาให้ จะกลับมา support แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตอบโจทย์คุณมากเท่าที่แบบคุณต้องการอะนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่เขาจะให้คุณได้นะคะ The Hermit 1 คทาและ 8 ถ้วย The Hermit คืออะไรคะ The Star ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญมาพร้อมกับ4คทา action ต่อไปนะ มองว่าเขาอ่ะน่าจะบอกความจริงกับคุณนั่นแหละ ว่าตัวเขาเองอ่ะน่าจะมีพันธะหรืออะไรอยู่แล้ว และสิ่งที่เขาให้คุณได้อ่ะก็เป็นแค่สถานการณ์แบบนี้นะคะ 4คทาคือการมั่นหมายแต่งงาน สิ่งที่เขาน่าจะบอกคุณ The Star เป็นการบอกเรื่องราวความจริงหลายๆอย่างหรือหลายสิ่ง หรือเขาอาจจะบอกให้คุณได้รับรู้เนี่ยแหละ หรือคุณอาจจะรู้เองนะว่าตัวเขาเองอะค่ะสามารถให้คุณได้ใน moment เท่านี้ เพราะเขามีครอบครัวอยู่แล้ว เขาอาจจะไปต่อกับคุณได้ประมาณนี้เนาะ มันเหมือนกับว่าไปต่อกันได้ แต่เขาให้ได้เท่านี้อะค่ะ เพราะเขามีพันธนาการ เขามีครอบครัวอยู่แล้ว ทีนี้ ถามว่า1คทาคืออะไร1คทาคือการที่เขาให้โอกาสตัวคุณและเขาให้โอกาสตัวคุณ ให้เขาให้โอกาสตัวเขาเองและให้โอกาสตัวคุณได้พิสูจน์ว่าคุณกับเขาอะยังอยากไปกันต่อไหมเนาะ8เหรียญ8ดาบเอ้ยขอโทษค่ะ8ถ้วย8ถ้วยเด็กถือถ้วย7เหรียญและ The High Priestess เหมือนตัวคุณนะอยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนจริงๆอะค่ะ The High Priestess แต่ทีนี้เหมือนไม่ว่าคุณเดินออกมากี่ครั้งอะค่ะเด็กถือถ้วยก็ยังอยากประคับประคองความรักนี้ไปอยู่7เหรียญ แต่ณวันหนึ่งเมื่อความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันดำเนินไปคุณจะรู้สึกไม่มั่นใจและคุณจะรู้สึกลังเล คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่าคุณจะเริ่มลังเลกับสถานการณ์ที่มันเป็น The High Priestess มันเป็นอะไรที่หลบซ่อน มันเป็นอะไรที่ซ่อนเร้น เพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่าเขาให้ได้เท่านี้ แต่เหมือนตอนแรกคุณอาจจะโอเคยอมรับแหละคือเขาก็รู้นะว่าคุณก็ไปได้ แต่มันเหมือนพอเวลาผ่านไปอะค่ะ คุณน่าจะเลือกที่จะเดินจากออกมาในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้ มองว่าสิ่งที่เขาจะ action อะคุณจะโอเคกับสิ่งที่เขา action นะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปอะคุณน่าจะแบบมีความกระจ่างแจ้งกระจ่างใจกับตัวคุณเอง แล้วก็ เริ่มมีความลังเลว่าจะเอายังไงดี แต่สุดท้ายมองว่า8ถ้วย ไม่ตัวเขาก็ตัวคุณอะที่เริ่มรู้สึกอยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตัวคุณล่ะคะ ตัวคุณคิดยังไง คุณคิดยังไงกับเขา5คทา9ถ้วย ราชินีถือคทา ตัวคุณนะ มองว่าตัวคุณ คุณคิดว่าคุณอยู่ตรงเนี้ย คุณโอเค คุณมีความสุข คุณไปได้ ราชินีถือคทา คุณทำงานเก่ง เหมือนตอนเนี้ยค่ะ คือถ้าความรักมันไม่ work อะ ถ้ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปอะ คุณก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไป แล้วคุณเลือกที่จะหันไปทำงาน โฟกัสในเรื่องการงานอย่างเต็มที่ แต่ขอแค่ประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้เดินหน้าต่อไป คุณคิดอะไรอีกคะ The Star คุณก็อยากรู้ความจริงนะ 8ไม้เท้า 8คทา และ 7เหรียญ เดี๋ยวสักพักคุณจะเริ่มมีความรู้สึกลังเลว่าจะไปต่อได้ไหม จะรู้ด้วยตัวเองอะเนี่ย The Star มาในฝั่งเขาและฝั่งคุณมองว่าเมื่อคุณรู้ความจริงเนาะ 8คทาเป็นการรับรู้ข่าวสารและความจริง คุณจะเริ่มรู้สึกลังเล ถ้าเขาบอกความจริงกับคุณอะ คุณจะรู้สึกลังเลว่าจะเอายังไงต่อไป แล้วคุณจะตัดสินใจยังไงต่อไปคะ 1ถ้วย 4ไม้เท้า และเดท เหมือนคุณเลือกที่จะจบนะคะ มีแนวโน้มนะ อย่างที่บอก 8คทา คุณอาจจะเลือกที่อยากจะจบกับความสัมพันธ์นี้แล้วเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับคนที่ใช่กับคนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆ มองว่าชาวธาตุดินคุณน่าจะตัดสินใจเลือกเดินจากมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะต้องใช้เวลานะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินอีกคะ The Tower 7 คทา The High Priestess มันอาจจะต้องใช้ความพยายามเนาะในการที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนที่เขาเรียกว่าอะไรอะมันมีพันธนาการมันมีความรักมันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะระยะเวลาที่ยาวนานเนาะมันมีพันธนาการผูกพันกันมายาวนานแต่ไม่ต้องกลัวค่ะคุณแค่พยายามเดินออกมาจากสิ่งที่มันไม่ใช่เนาะความที่มันไม่เป็นตัวคุณ คุณต้องเดินออกมาเพื่อชัยชนะของตัวคุณเองในอนาคตข้างหน้าคุณจะชนะเอาชนะใจตัวเองนะมันเหมือนกับว่า The Tower ขึ้นมาคุณต้องเอาชนะใจตัวเองถึงแม้ว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะมันจะเจ็บปวดมันจะเสียใจแต่มองว่าคุณจะจบลงได้ด้วยดีนะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินล่ะคะ The Hermit อัศวินถือเหรียญ Judgment ออกมาเหมือนกับว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เมื่อคุณตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากบ่วงพันธนาการที่มันไม่ชัดเจนเนาะคุณเดินออกมาคุณคิดได้คุณเดินออกมา มันจะเดินหน้าไปอย่างไวและหลุดพ้นออกมาจากอะไรที่มันไม่ใช่จะได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่กับคนที่ใช่เสียทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า Oracle อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆชาวธาตุดินที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนบ้างคะ New Love รักครั้งใหม่ คุณจะได้เจอกับรักครั้งใหม่นะ ถ้าคุณเลือกที่จะจบเลือกที่จะเดินออกมา คุณจะได้เจอ New Love ของคุณ คนที่พร้อมจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่นะคะ คนคนนี้ Religion Factor อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะ อาจจะเป็น เปลี่ยนไทป์ไปเลยอะค่ะ จากคนที่คุณอาจจะชอบอีกสไตล์หนึ่งคุณจะได้เจอกับอีกสไตล์หนึ่งเป็นสไตล์ที่คุณไม่ได้คาดหวังว่าจะพบจะได้เจอเลย แต่บอกได้เลยว่าคนคนใหม่คนนี้พร้อมที่จะแบบทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและรู้สึกดีกว่าอดีตที่มันเป็นไปนะ เพียงแต่ว่าคุณเริ่มแรกเลยต้องเปิดใจก่อน ลักษณะของคนใหม่นะจะเป็นรักครั้งใหม่แล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานิสัยแตกต่างกันไลฟ์สไตล์แตกต่างกันก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุดินที่สถานะความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ